ต่อไปเลยครับแม่ค้า
ตัวต่อไปจะเป็นอัญมณีแดงตัวนี้จะเป็นกระถางใหญ่เลยนะคะ
โอ้กระถางใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะครับวันนี้จะพาท่านมาพบกับสวนสุพิชานะครับตลาดต้นไม้บุรีรัมย์นะครับ ว่ามีต้นไม้อะไรใหม่ๆงามๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับเจ้าของร้านสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับเจ้าของร้านชื่ออะไรครับแนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อเนยค่ะ เจ้าของสวนสุพิชชา
มีต้นไม้อะไรใหม่ๆมานำเสนอครับวันนี้ครับ
มีมาเยอะอยู่ค่ะ
ครับเริ่มจากต้นแรกเลยดีกว่าแม่ค้า
ต้นแรก อันนี้ก็ได้มาใหม่เหมือนกันนะคะ
นี่ครับอันนี้ชื่อว่าอะไรแม่ค้า
อันนี้คืออำนาจเจริญค่ะ
นี่อำนาจเจริญดูครับ
เดี๋ยวให้ดูฟอร์มเขาก่อน
สวย
อันนี้จะมีอยู่2กระถาง นี่จ้ะ
ครับผม
อันนี้กระถางละ250 บาทค่ะ
ครับค่าส่งคิดยังไงครับแม่ค้าครับ
ค่าส่ง70บวก10ค่ะ
จัดส่งแบบ
จัดส่งไปรษณีย์ไทยค่ะ
ครับ
ต้นต่อไปจะเป็น
ไม่จัดส่งเป็นตะกร้าหรือลังแม่ค้า
ตะกร้าค่ะ ตะกร้า
เออแม่ค้านี่ก็โลภ
<laughs> ต่อไปนะคะ จะเป็นรับเงินรับทองค่ะ
โอ้รับเงินรับทองครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้ออกชมพูมากเลยเนาะแม่ค้าเนาะ
นี่ ใช่ค่ะ กัดสีสวยเลยค่ะ
กัดสีสวยครับสวยครับ
ค่ะ กระถางละ120 บาทค่ะ
ครับผมกระถางละ120 บาท
ค่ะ
ตอบต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปเป็น วาสนา9ชั้น
วาสนา9ชั้นครับ
ตัวนี้เป็นกระถาง8นิ้วเลยนะคะ
ครับ
จะอันนี้จะมาปล่อย ตัวนี้จะปล่อยเซลล์ เพราะว่าแต่ก่อนขายอยู่250อันนี้จะมาเซลล์เหลือ120
ครับ
ค่ะ
ดูแม่ค้า ดูครับท่านผู้ชม ดูต้นเขานี่เอาไปทำพันธุ์ได้เลยนะครับแม่ค้านี่
ใช่ค่ะ ใช่ หนาใหญ่เลยละค่ะ
ครับผมสวยราคา
120 บาท
120 บาทนะครับ
ค่ะ
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปเป็นกุมารดำ
กุมารดำ
นี่จ้ะ
นี่ครับกุมารดำ
กุมารดำ อันนี้250 บาท
250 บาทนะครับแม่ค้า
จ้ะ แล้วก็จะเป็นกุมารแดง
กุมารแดง
โอ้ยโอ้ย
นี่ครับกุมารแดงครับโอ้กุมารแดงมีดอกด้วยบ่แม่ค้า
กุมารแดงนะคะ ไม่ค่ะ กุมารแดง250 บาทเท่ากันค่ะ
กุมารแดงนะครับ
ใช่ค่ะแค่ขนาดก็ประมาณกัน
250 บาท
แต่ว่าแค่อยู่ในกระถางที่เล็กกว่า
ใช่ครับฟอร์มใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ เอาไปเปลี่ยนกระถางแป๊บเดียวก็โต
สมราคาได้ครับสมราคาครับ
ค่ะ
ต้นต่อไปเลยครับ
ต่อไปจะเป็นเสน่ห์จันดำ อันนี้จะมาปล่อยราคาเซลล์เหมือนกัน
โอ้อันนี้จันดำใช่ไหมแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ดูท่านผู้ชม กอมาเริ่มเทิมเลย ลูกเยอะแยะเลยแยกได้เป็น10กระถางซื้อต้นเดียวคุ้มครับท่านผู้ชมกระถางนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้220 บาท
220 บาทเองท่านผู้ชม
ค่ะเหลือไม่เยอะค่ะ
เหลือไม่เยอะเหลือกี่กระถางครับ
ประมาณ 4-5 กระถาง
ครับเหลือไม่เยอะแต่ 4-5 กระถางนะครับ
<laughs>
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ค่ะ ต่อไปจะเป็นช้างแดงค่ะ
ช้างแดงนะครับ
นี่ช้างแดง เดี๋ยวให้ดู ให้ดูฟอร์มที่สวยๆดีกว่าค่ะ
นี่ครับ
นี่ช้างแดง
โอ้ แสงแดดอาจจะจ้านิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ใบน้องสวยมากครับดูครับ
นี่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใบสวย
ใบสวย ฟอร์มสวยด้วยครับอันนี้ราคาเท่าไหร่แม่ค้า
อันนี้150 บาทจ้ะ
150 บาทครับ
ไปจะเป็นทรัพย์มงคล
สับมงคลครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่โอ้ใหญ่ครับนี่ออกน้องออกดอกแล้วด้วยครับ
ใช่ค่ะ
สีน้องก็แดงแป๊ดเลยครับ
ใช่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้ 150 บาท
150 บาทครับ
ใช่
แล้วก็ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ตัวต่อไปจะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ
เพชรน้ำหนึ่ง
อันนี้คือใบของเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้
สีขาว
กระถางหนึ่งก็มี 2ต้นเลยล่ะค่ะ
สีก็สวยนะครับ โอ้เป็นฟอร์มกอครับท่านผู้ชมนี่ หนึ่งสองโอ้
ใช่
สองต้นเอาไปแยกได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาครับแม่ค้า
150 บาทเหมือนกันค่ะ
150 บาทโอ้ต้นไหนก็มีสามกระถางไหนก็มีสามต้นนะผู้ชมดูเลยนี่ต้นนี้
ใช่ ค่ะ
นี่กระถางนี้ขอดูก่อนนะแม่ค้านี่
ได้ค่ะ
กระถางนี้นี่สามต้นเลยครับ สวยเพชรน้ำหนึ่ง
ค่ะต่อไปจะเป็น
นี่อันนี้ก็โอ้อันนี้ก็สามต้นครับกำลังออกมาใหม่ สวยครับนี่ สวยครับท่านผู้ชมเพชรน้ำหนึ่งของแม่ค้ามีจำนวนเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ตัวต่อไปจะเป็นอัญมณีแดงตัวนี้จะเป็นกระถางใหญ่เลยนะคะ
โอ้กระถางใหญ่เลยนะครับ
ใช่แต่เวลาจัดส่งถ้าลูกค้าเอาอาจจะขอเปลี่ยนใส่กระถางเล็ก เพราะว่า
ครับ
มันจะจัดส่งง่ายกว่า
ครับผม
นี่ค่ะกระถางหนึ่งมี4-5ต้นเลยค่ะ
โอ้ หนึ่งดูนะครับแม่ค้าดูนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ ห้าต้นนะห้าต้นครับท่านผู้ชมฟอร์มกอ
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้ 280 บาท
เอาไปแยกได้มากเลยครับ280 บาทเองท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าเป็นผมผมเอากระถางนี่เลยแน่นสุด
ใช่แน่น
ไอ้กระถางนี่แน่นสุด
มีเยอะเลยค่ะ
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
อ่ะต่อไปเป็นอันนี้
นี่ต้นนี้ อันนี้ชื่อ
อันนี้มุกล้อมเพชร
มุกล้อมทองไม่ใช่เหรอแม่ค้า
เออ <laughs> มุกล้อมทองใช่ค่ะ อ่ะ
ราคาครับราคา
เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะราคา150 บาทค่ะ
150 บาทดู
ใช่ค่ะ
ต้นโตมากเลยครับท่านผู้ชม
มุกล้อมทอง
สวยครับ
ใช่ค่ะ
150 บาทครับ
อ่ะ
ต้นต่อไปเลยครับ
ต้นต่อไปเป็น เกล็ดมังกร
เกล็ดมังกร
ใช
โอ้
่
นี่เนาะเกล็ดมังกรโอ้ที่เขาเรียกว่าเกล็ดนี่เกล็ดเป็นอย่างนี้เองครับ
ไซส์นี้โตด้วยนะคะ
ไซส์สูงมากเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออีกนิดนึงดูหน่อยโอ้
ใช่ค่ะ
โตมากครับ ราคาครับแม่ค้า
180 บาทจ้ะ
180 บาทโอ้
ใช่ค่ะ
มุกล้อมทองก็สวยนะครับนี่ครับ อย่าไปมุกล้อมเงินเหมือนแม่ค้าด้วยครับ
<chuckles>
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปจะเป็นตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวค่ะเรียกฟอร์มให้ดูก่อน
ตัวนี้ อันนี้เขาชื่ออะไรแม่ค้า
อันนี้โกอีดี้
โกอีดี้นะครับ
ใช่ค่ะนี่ฟอร์มเขา
โกอีดี้โอ้ฟอร์มกอเลยครับนี่โกอีดี้ ราคาครับแม่ค้า
อันนี้ให้ราคาเซลล์180 บาท
180 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยครับ ฟอร์มก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้
ต่อไปจะเป็นต้นนี้ชื่ออะไรครับแม่ค้าต้นนี้
อันนี้มอนสยาม
อูมอนสยามแฉกทุกใบเลยครับ
จ้ะแล้วก็
โอ้พร้อมเลื้อยเลยนะแม่ค้านี่
ใช่พร้อมเลื้อยขึ้นเสาเลื้อยได้เลยค่ะ
ขึ้นเสาไม่ขึ้นเสาตัดทำพันธุ์ได้เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้280 บาท
280 บาทโอ้มีหนึ่งกระถางใช่ไหมแม่ค้า
ใช่ มี2กระถางค่ะ
มีสองกระถางอู้ สองกระถางเอากระถางนี้ดีกว่าท่านผู้ชม
มาก่อนได้ก่อน
ยาวกว่าใหญ่กว่า
ต่อไปตัวนี้เป็น
แฉกเยอะด้วยสวยครับ ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้าครับ
ค่ะ ตัวนี้คือหลักทรัพย์
หลักทรัพย์
ใช่
หลักทรัพย์อูฟอร์มกอมากเลย มีหญ้างอกด้วยขายดีจนไม่มีเวลาถอนหญ้า
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
หญ้าสวย หญ้าน่าสวย
ค่ะ อันนี้กระถางหนึ่งมี4 ถึง 5 6 ต้นได้เลยนะคะ
โอ้ดูได้เลยครับท่านผู้ชมนี่หนึ่งอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 7ต้นนู่นนะท่านผู้ชม
จ้ะ
ฟอร์มใหญ่มากครับกระถาง11 นิ้ว
อันนี้220
220เองท่านผู้ชมฟอร์มใหญ่
ใช่ค่ะ
สวยครับ
สวยแล้วก็หลายต้นด้วยค่ะในหนึ่งกระถาง
ครับ อันนี้ต้นอะไรไหมคะนี่
อันนี้ใบละพันค่ะ
ใบละพัน
ใช่
อันนี้ใบละพันโอ้ต้นใหญ่มากครับ
อันนี้กระถางละ120 บาท
อันนี้120 บาทครับใบละพันสวยครับ
ใช่ค่ะ
กระถาง8 นิ้ว
กระถาง8 นิ้ว
และอันนี้เดี๋ยวไหมคะ
อันนี้เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ใบทองค่ะ
เศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง
ใช่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้ 250ค่ะ
250
ใช่
กระถาง11 นิ้วครับ
ใช่ค่ะ11 นิ้ว แต่ต้นฟอร์มใหญ่แล้วล่ะค่ะ
ต้น ฟอร์มใหญ่มากครับ
ใช่
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
อ่ะต้นต่อไปเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนค่ะ
ไปข้างหน้ากันนะครับ อันนี้ส่งได้ไหมแม่ค้านี่ยางอินเดียดำนี่
ส่งได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
180 บาท
180 บาทโอ้สูงมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่มีข้างหลังด้วยอินเดียขาว ไหนถือโชว์หน่อยไหมคะ
อินเดียด่างขาว จ้ะ
นี่โอ้สูงมาก
อันนี้จะเป็นอินเดียด่างขาวประมาณ30-40 เซนได้แล้วค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ไหมคะ
180 บาทเหมือนกันค่ะ
180 บาทนะครับโอ้
ค่ะ
ส่งไว้ไหมแม่ค้า
ไหมค่ะ
ครับ อันนี้
อันนี้เป็นเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นไทคอน
ตัวนี้ไทคอนครับ
อันนี้จะมาเซลล์แล้วเซลล์อีกนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับ
วันนี้ปล่อยอยู่ 1,200
1,200
ใช่ค่ะ
ใบจะมีตำหนินิดนึงนะครับ
ใบมีตำหนิแค่ใบที่ออกใหม่อะค่ะ กับตรงนี้นิดๆ
ครับ
ใช่ค่ะใบสวย
แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ
ใช่
1,200
ต่อไปเป็นคล้านะคะ
คลาอันนี้คลาอะไรไหมครับ
อันนี้คล้านกยูงแดง
คลานกยูงแดง
อันนี้จะอยู่ในถุง
ครับ
ค่ะ นี่อยากให้ดูฟอร์มเขา อันนี้120 บาท
120 บาท1ต้น 2 ต้น3ต้นโอ้120
ใช่ค่ะ
บาท3ต้นตกต้นละ40 บาทคุ้มอยู่ครับท่านผู้ชม
ใช่
ฟอร์มเป็นฟอร์มสวยมากครับ หนา
ค่ะ
แน่น
ต่อไปจะเป็น พญาคล้าทอง
นี่พญาคลาทองครับโอ้
ค่ะ
สวยครับออกชมพูเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะ ออกชมพู
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้80 บาทจ้ะ
80เนาะครับ
ค่ะ
แต่ฟอร์มกอเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ดูครับโอ้เดี๋ยว เอาดึงออกสักหน่อย
<giggles>
โอ้ 4-5 ต้นเลยครับนี่แยกได้ครับ สวยเดี๋ยวก่อนส่งให้แม่ค้าแต่งให้สักนิดนึง
ค่ะ
ครับต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปเป็นณหน้าทอง
อันนี้เกี่ยวกับ
นี่
หน้าทองนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่านมหาเสน่ห์ว่านมหามงคลนะครับ
ใช่
หน้าทอง
นี่กระถางหนึ่งก็สวยเลยละค่ะ กระถาง 8 นิ้ว
สวย ครับอันนี้กระถางเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้180 บาทจ้ะ
อันนี้ลูกใครเดินเพ่นพ่านไหมคะ
ลูกแม่ค้าค่ะ <chuckles>
อ๋อครับค่ะ
อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ
สารพัดนึก
อันนี้จะเป็นตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียกับตัวผู้แตกต่างกันยังไงไหมคะ
ตัวเมียหรือตัวผู้วะ อ๋อ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบความแตกต่างให้ ตัวเมียจะใบเรียวๆกว่า ตัวผู้จะใบใหญ่กว่า
อ๋อ ตัวเมียใบเรียวไม่มีหยักตัวผู้ หยักลายสวย
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวเมียกับตัวผู้ขายไงไหมคะ
กระถางละ100 บาทค่ะ
กระถางละ100 บาทอู้
ใช่
นี่ท่านผู้ชม
โอ้ย
ดูครับ
<chuckles>
ตัวเมีย นี่ครับดูกอเขาก่อนครับโอ้บางต้นนี่ท่านผู้ชมนี่เอาตอนนี้เลยนี่
ใช่ค่ะ
หนึ่งกระถาง3ต้นคุ้มอ่ะ โอ้ต้นไม้แม่ค้ามีแต่สวยๆเลยต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปจะเป็นพวกโกศลนะคะ
โกศล
อันนี้จะเป็นแผ่นดินทอง มันจะมีหลายชื่อ
แผ่นดินทองโอ้สวยเนาะแม่ค้าสีเหลืองอารามเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้จะ180 บาท
180 บาทแล้วพวกนี้ล่ะแม่ค้า
อัน ราคาเดียวกันค่ะ 180 บาท
ราคาเดียวกันนี่ครับดูเลยครับสวยครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะแม่ค้า
อันนี้บุษริน
บุษริน
ค่ะ
และอันนี้ได้ไหมค้านี่
อันนี้ เศรษฐีหาดใหญ่
เศรษฐีหาดใหญ่โอ้
ใช่ค่ะมีหลายชื่อ
มันมีชื่อของมัน ครับ
ค่ะ
นี่ครับต้นละ180 บาทสวยครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้มันสยามอะไรนะ
อันนี้
อันนี้จำชื่อไม่ได้ไหมคะจำ
สยามพารากอนไหมคะ
สยามพารากอน
ต้นเท่าไรเอ้า
<chuckles> อันนี้250 บาทค่ะ
250 บาทโอ้
ค่ะ
สวยครับสยามพารากอนนี่ลายเขากำลังเริ่มออกแล้วครับ แต่ถ้าได้โดนแดดสักนิดหนึ่งนี่สีขาวเขาจะชัดมากเลยครับ250
ค่ะ
บาท
250ต่อไปตัวนี้เฮงเฮงเฮง
อันนี้เฮงเฮงเขาบอกว่าที่บ้านใครมีร่ำรวยเลยครับนี่เฮงเฮงเฮง
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่ไหมคะ
380 บาท
380 บาทโอเคครับสวยครับ
ค่ะ
มีกี่กระถางไหมคะเฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงเฮงมีอยู่2กระถาง
2กระถางเนาะ
มี2 กระถางนี้
นี่ ผมเอากระถางนี้ดีกว่าสวย
จ้ะ <chuckles> แต่ก็มีลูกทุกกระถางเลยค่ะ
โอ้มีลูกทุกกระถางถ้ามีหน่อทุกกระถางเลย
ต่อไปเป็น ลัคกี้หรือว่าโชคดี
ลักกี้ สวยครับท่านผู้ชม
จ้ะ อยู่ในกระถางขาว
ฟอร์มกอไหมครับ
ค่ะ
กระถางขาวอันนี้ราคาเท่าไหร่ไหมคะ
380 บาทจ้ะ
380 บาท อันนี้ต้นอะไรแม่ค้าจะเหยียบแล้วนี่
อันนี้เศรษฐีเรือนนอกค่ะ
เศรษฐีเรือนนอกต้นเท่าไหร่ไหมคะ
15 บาทจ้ะ
15 บาท
ค่ะ อันนี้เป็น
เดี๋ยวขอดูก่อนท่านผู้ชมเศรษฐีเรือนนอก สวยครับสวยโอ้เป็นสูง
ใครที่ซื้อยอดเยอะอาจจะมีแถมไปให้นะคะเศรษฐีเรือนนอก
โอ้ สวยครับท่านผู้ชมซื้อเยอะๆครับเอาของแถมดีกว่าครับท่านผู้ชม
<laughs> ตัวนี้เป็นรวยล้นฟ้าหรือว่าเลกาซี่
รวยล้นฟ้าอ๋อครับ
จ้ะ
ทะลุด้วยเนาะไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะ อันนี้หนอนกิน
<laughs>
ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกัน
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ฟอร์มสวยเลยค่ะ อันนี้ปล่อยเซลล์380 บาทค่ะ
380 บาทโอ้ดูฟอร์มกอ
ค่ะ
ฟอร์มกอต้นใหญ่มากเอาทำพันธุ์ต่อได้เลยนะครับนี่ต้นนี้
ค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ฉลุนะคะ
สวยนะครับ อันนี้ช้างเหลืองของแม่ค้านะครับต้นแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ช้างเหลืองของแม่ค้าอันนี้ขายไหมนี่แม่ค้า
ไม่ขายค่ะ
โอ้ตะกร้าใหญ่เลยโอ้ตะกร้าใหญ่
อันนั้นเป็นแม่พันธุ์
ค่าส่งคงบานเบื่อครับ ต้นต่อไปเลยดีกว่าครับแม่ค้า
อันนี้จะเป็นกุ้งด่าง
กุ้งด่างนะครับอันนี้นี่กุ้งด่าง
ค่ะ ให้ดู มี2 กระถาง
ดูใบ มีสองกระถางอันนี้ก็ด่าง
ใช่ค่ะ
อันนี้กระถางละเท่าไหร่ไหมคะเอาทาง
อันนี้จะปล่อยเซลล์กระถางละ 1,200 บาท
กระถางละ 1,200 บาททั้งสองกระถางเลยเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ด่างอันนี้เป็นฟอร์มกอนะผู้ชมฟอร์มกอแต่น้องก็ ใบใหม่นี่กำลังเริ่มด่าง แต่อันนี้ใบเก่าก็ด่างแล้วแต่อันนี้ก็
ค่ะ
ฟอร์มกอเหมือนกัน หลอดใหม่ออกมา อันนี้ก็3 ใบ
ค่ะ
เลือกเอาครับผู้ชม
ต่อไปจะเป็นลิ้นมังกรค่ะ
ต่อไปจะเป็นลิ้นมังกร เขาเรียก
ตัวนี้
OED
ไม่ใช่
แม่นบอก
<laughs>
ต้นอะไรไหมคะ
อันนี้คือลิ้นมังกรทอง คือลิ้นมังกรยักษ์อะค่ะ ดราก้อนเฟม
อ๋อดราก้อนเฟรม
ชื่อเขา ค่ะ อันนี้กระถางละ150 บาท
150 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้นต่อไปเลยครับ
ต้นต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้เหลือ1กระถาง อันนี้เสน่ห์จันทร์ SP
เสน่ห์จันทร์ FT โอ้
อันนี้เราจะมาปล่อยราคาเซลล์ใครมาก่อนก็ได้ก่อน ค่ะ
ครับเสน่ห์จันทร์
ค่ะ
FT
ค่ะ
สวยครับนี่ครับเนี่ยแม่ค้าเอามาเหลือกระถางเดียวใช่ไหมแม่ค้าเหลือกระถางเดียว
ใช่ นี่กระถางละ700 บาท
700 บาทฟอร์มใหญ่
แต่ไม่ส่งฟรีนะคะ
ใหญ่มากท่านผู้ชม เนี่ยครับ สวยครับ
ฟอร์มใหญ่เลยนะคะ
เหลือกระถางเดียวโอ้
เหลือ 1กระถาง
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปจะเป็นจอร์จบรูโน่
จอร์จบรูโน่
เฮ้ย นี่
โอ้เดี๋ยวถอยก่อน ใหญ่มากครับนี่
ใช่ค่ะ
จอร์จบรูโน่1 ใบ 2 ใบ 5 ใบ หลอดใหม่กำลังออกมาครับท่านผู้ชมอันนี้ราคาเท่าไหร่ไหมคะ
600 บาทค่ะ
600 บาทมีไม้ค้ำเรียบร้อยครับ
ใช่ค่ะ ใบใหญ่ด้วย
ใบใหญ่มาก
ค่ะ ต่อไปจะเป็นปิด เอ้ย ยังไม่ปิดอันนี้ก่อน
อันไหนครับ
อันนี้คือออเลีย
อันนี้ออเลีย
ใช่ อันนี้ใบนี้ติดด่าง
ติดด่างนะครับครับผม
ใช่
นี่ออเลีย
แล้วก็ใบใหม่ออกมา
ด่าง ใบใหม่
ด่างจัดเลยอะค่ะนี่
โอ้ด่างสวยครับใบใหม่ครับท่านผู้ชมด่างสวยอันนี้ราคาเท่าไหร่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ออเลีย อันนี้ 1,200 บาท
ครับ 1,200 บาท
ค่ะ ต่อไปต้นต่อไปต้นสุดท้าย จะเป็นเสน่ห์จันเงินต้นเล็ก
นี่จันเงินต้นเล็กต้นใหญ่นี่ไม่ขายบ่ไหมคะ
ต้นใหญ่ไม่ขายค่ะ เป็นแม่พันธุ์
ครับผม ต้นเล็กนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปล่อยอยู่ 300 ค่ะ
300โอ้สวยมากครับท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงแล้วเขาก็โต
ใช่ใบอาจมีตำหนินิดๆ
ครับ
300 บาท
ครับ
ค่ะ หมดแล้วค่ะ
เท่านี้เนาะแม่ค้าเนาะ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้ครับชมพันบรรยากาศภายในสวนนะครับ สวนสุพิชฌานะครับนี่ครับ ต้นไม้มาใหม่ๆเพียบเลยครับ นี่ครับนี่อันนี้ละกอเนาะแม่ค้าเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยครับแม่ค้า
ค่ะ ก็ฝากร้านค่ะ ใครสนใจต้นไหนก็ทักมาได้ โทรมาได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรและ LINE ID ไว้ใต้คลิปนะครับฝากช่องมือใหม่ลุยสวนและก็สวนสุพิชฌาตลาดต้นไม้บุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ใช่ได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ